มันกินได้จ้า แต่มื้ออื่นสิสุกครับกูนี่ครับ
สุขคักคนนี้วันนี้
ครับผม สุกตลอดเที่ยงคืนครับ
สุกสุก <laughs>
ไม่เห็น
นี่30 บาทครับ
30 บาทครับผม
30 บาท โอ้เมล่อนครับผม
ครับผมเนี่ยฮอตไปแค่ตะเกียงกัน
อันบักใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปกิน แมลงนี่ครับผม
มันไม่ตำนี้อะไรนี่เด้อ
ขายดีครับเมล่อนครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกค้า เครื่องละ30 บาทครับผม ลูกหนึ่งก็ประมาณ60ครับผม ลูกละ60 บาทครับผม ขายดี สวัสดีครับผม บ่าวภูไทพากินพาเที่ยวครับผมวันนี้ก็จะพามายังตลาด บางปูนะครับเนาะ ตลาด บ่ใหญ่ครับผมตลาด ของกินครับผมของป่าขายของ ทุกอย่างครับผมเสื้อผ้า แพของสด เนื้อสดหมูสดครับผมเดี๋ยว มาติดตามรับชมกันครับผม รู้สึกว่าตลาดมื้อนี้ บ่ค่อยหลายนะคน ตลาดลงบ่หลายนะครับ ขายเคสโทรศัพท์ นี่เป็นเคสเก่าครับผม มีรุ่นนี้บ่น้อ เคส30 บาทครับผมถูกๆเคสโทรศัพท์ ซ้ำๆมึงอยู่พี่น้อง เคสมือถือครับผม30 บาท ถูกๆเลยพี่น้อง เบิ่งมาเนาะมีหยังเฮาบ่เนาะ โอเคผมมาย่างชมตลาดกันต่อครับผม นี่เป็นร้าน ส้มตำกาฬสินธุ์ครับผมร้านประจำร้านเด็ดครับผมร้านแซ่บ ร้านนี้ อันนี้ร้านต้มเปื่อยครับผมมันเบิดแล้วบ่เนี่ย อ๋อนี่ต้มเปื่อย ว่าสิไปหาซื้อลูกชิ้นนำมื้อนี้เนาะ มีบ่น้อลูกชิ้น ถ้าเบิ่งครับผม ของหมักของทอด เดี๋ยวซื้อปีกไก่ไปกินกันนะมื้อนี้ ครับ อันนี้เครื่องในบ่กึน อันนี้กึนไก่พี่น้อง20 บาทนะพี่น้อง ได้แล้วพี่น้อง20 บาทได้บักหลายเลย ได้หลาย นี่ครับ20 บาท หลายอย่างครับผมร้านนี้ครับผมอย่างละ5 บาทครับผม มีกุ้งทอดมี หนังไก่ทอดครับผมปีกทอด ปีกทอด กึนครับผมอันนี้กึนทอด แล้วก็ปีกไก่ครับผมอันละบาท ไปย่างต่อครับผม โอ้ร้านขายกระเป๋าไหมขายดีครับผมร้านนี้ ร้อยเดียว สวยๆครับผม พอดีสิปีใหม่ครับผมซื้อกระเป๋าเดินทางกลับบ้านครับผม ใบละ100ครับผมอันนี้150 บาทครับผม งามงามกระเป๋านี่ไหม โอ้ย่างเบิ่งกันครับผม ผู้ฟังผลครับผมร้านขายข้าวแกงครับผมฟังผล ขายดีเนาะ สงสัยบ่มาขายมั้งมื้อนี้ร้านลูกชิ้นครับผม3อย่าง100ครับผม มีแต่ลูกชิ้นครับผม พวกนี้ก็เป็นพวกก๋วยจั๊บครับผม อ๋อก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บถุงจักบาทครับ
ถุงละ25จ้า
เอาถุงหนึ่งครับผม ถุงละ25 บาทนะครับ เงินเหรียญกัน นี่ผมมูน เป็นใหม่ๆเลยพี่น้อง เนี่ย ถุงละ25 บาทเนาะไปซื้อ ไปกินกันมีหลายอย่างครับผมมีเส้นหมี่
เพาะปลาก็25จ้า
อันนี้25 บาทนะครับ
บะหมี่เกี๊ยวน้ำแดง
ครับ
เพาะปลาก๋วยจั๊บเลยค่ะ
ขายดีครับผมร้านเป็นตากินครับผม เป็นตากินขนาด
ร้อนๆเลย
ร้อนๆเลย ถ้าเราพามาย่างชมตลาดกันต่อเพราะนี่เป็นซูชิครับผม ทุกอย่าง5 บาทครับผมทางนู้น เดี๋ยวยางไปเบิ่งครับผมน่ากิน โอ้มีหลายไข่มีหลายไส้ครับผม มีใส่ไข่ปลาครับผมไข่ปลาคาเวียร์ มีหลายไส้ หลายอย่างขนาดพี่น้อง5 บาทชิ้นละ5 บาททั้งหมดเลย นี่เป็นปลาซาบะครับผมอันนี้ มีหลายหลายเมนูครับผมทุกอย่าง5 บาท ป้าเดี๋ยวเราย่างเข้าไปรับชม ซอย ข้าวแกงครับผม เนี่ย เดี๋ยวมาย่างชมซอยนี่กันครับผม
เพราะว่าอยู่ในกรอบกันแล้วโอ้โหนี่ ก่อนเลยนะครับตรงนี้นะครับวันนี้
ขนมปังครับผม
ตรงด้านหน้าเลยนะครับวันนี้สายแมลงนะครับผมแมลงสาวชัยภู
โอ้มีหลายไส้
โอ้โห แมงเฮ้ย คิดดูแล้วกันครับผมชียำพ่วง
ชิ้นละ10 บาทครับผม
แมลงออกจากรูเลยนะครับ
12 บาท
สดๆใหม่ๆเลย ทุกแมลงเลยนะครับวันนี้
ไปเดี๋ยวพาย่างส้มตลาดต่อครับผม ครับ คิดว่าอาจสิบ่มีครับผมลูกชิ้นปลาเนาะ
หวานแดงๆเลยจ้า25 บาท
นี่ร้านกับข้าวร้านนี้ครับผมขายดี
ลูกครับ25 บาททุกลูกเลย
ขายดีครับ
สวยๆกันเลย
อันนี้มี
ไปเลยจ้า
ออมหนังครับผม
ก็ดีแล้วครับผม
มีต้มยำ ต้มยำซุปเปอร์ครับผมเนี่ย
เอาเพิ่มได้ดิครับผมแต่เปลี่ยนไม่ได้ครับ
25 บาทเลยจ้าแดงๆเลยนะผ่าดูได้เลย
20หรือ30
25 บาททุกใบพี่ผ่าดูก่อนได้
ขายดีครับผม
ไม่คิดตังค์เลยจ้า
ได้หลายก็20ครับผม
โอ้สีตรงนั้นล่ะ
ก่อนเลยนะครับโอ้โหนี่ยำ
แกงใหม่แล้วนะ
ขายดีครับ
แกงใหม่ไปขมน่ะ
เห็นครับ
งาน
ร้านข้าวแกงครับผมร้านนี้ขายดีครับผมร้านนี้ ขายดีมากเลย เดี๋ยวมาเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับผมร้านนี้ขายดีครับ
ร้อยเดียว100 บาทเลยพี่กี่พูตามได้เลยพี่
มียำครับผมมีผัดฉ่า
แวะก่อนเลยนะครับผมโอ้โหดีมาได้10
ขายดีเลย ร้านนี้
บาทเลยวันนี้นะครับผมทุกไม้กันเลย แวะก่อนเลือกก่อนเลยนะครับผมวันนี้ ปีแก้ปีชงเลยนะครับผมวันนี้ปีแก้ครับผม
เดี๋ยวพาไปย่างตลาดต่อครับผม
โอ้โห ไปดูแล้ว โอ้แถวสำโรงเลยวันนี้
ภาพอาจสิสั่นๆจักหน่อยนะครับเด้อแสงบ่ค่อยมีครับผม มาขายพวกปลาหมึกสดครับ อ๋อมื้อนี้คนหลายครับมื้อนี้ มีเมล่อนครับผมโอ้ สีสัน ไปกินขนาด เมล่อนชิ้นละ30 บาท น่าสนน่าสน มาซื้อไปสักชิ้นดีกว่า
ผิดหมด อันไหนครับนี่นะโอเค โอ้ย
อืม เมล่อน
คือไม่ต้องกลัวว่าไม่หวานนะเลือกเอาใหญ่ๆไว้ได้เปรียบ
<laughs>
มันหวานมากพี่มันหวานจริงๆโอ้โหโคตรหวานครับ
หวานบ่ครับนี่ <laughs> โคตรหวานเลยบัดนี้ เอา
มีให้ชิมไหมน่ะ
แซ่
ชิมมึงก่อนน่ะนั่นน่ะ ฟังพี่60ฟังพี่80
นี่เนื้อแดง
โอ้ยมืออื่นครับจังสิสุก
เอาเครื่องนี้ให้นะครับ
มืออื่นน่ะสุกเบิดมือครับ
อ้ายเอาเครื่องนี้ให้นะครับ
ครับ
อืม
นี่กินได้จ้า แต่มืออื่นสิสุกครับกูนี่ครับ
สุกคักกว่านี้บัดนี้
ครับผมสุก
<laughs> สุก
ตลอดเที่ยงคืนครับ <laughs>
<laughs>
ไม่เห็น
นี่30 บาทครับ
30 บาทครับผม
30 บาท ครับโอ้เมล่อนครับผม
ครับผมเนี่ยฮอตไปแค่ตะเกียงกัน
อันบักใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปกิน มื้อแลงนี่ครับผม
มันไม่ตำนี้อะไรนี่เด้อ
ขายดีครับเมล่อนครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกค้า
เยี่ยมเยี่ยม
เครื่องละ30 บาทครับผม ลูกหนึ่งก็ประมาณ60ครับผมลูกละ 60 บาทครับผม
เป็นหยังมันเป็นหยังมันเป็นแค่ผิว ครับผมมันเป็นแค่ผิวมัน
ขายดี
ขอบคุณครับ
เมล่อนตลาด
เสียบ่เสียแน่นอนครับ ถ้าเสียนี่ขายลูกมากบ่ต้องซื้อมาขึ้น เปลี่ยนใหม่ๆให้เลย
<laughs> ขายเป็นลูกครับผมลูกละ60 บาทครับผมถูกๆเลยเมล่อนครับผม ปลูกเองบ่
ยังไงนะครับ
อืม สีสดๆพี่น้อง
สองหน่วยเนาะ เอาสองหน่วยเนาะ ไม่เดียวบ่ เอา มา ทอน 440ไหมนะ มาตั้งทอนกันไม่ขาดเด้อ นี่
ฟังคนก็ขายองุ่นครับผม
ครับผมใส่ไว้อยู่แล้วสองใบเดี๋ยวซื้อมาไว้ดอก จ้าแป๊บนึงครับแป๊บนึง
ไป ไม่ได้ไปถามเพิ่นครับผม
ผมขายราคาเดียวนะครับ60
หน่วยละ60 บาทถูกๆเลยพี่น้อง
เป็นหน่วยก็กินในโดนครับแต่กินในวัดกระแสตู้เย็นไว้
จะได้สิมีลูกชิ้นปลาเนาะบัดนี้ มาพี่น้องงานตลาดก็ส่ำนี้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องบ่าวภูไทพากินพาเที่ยวด้วยนะครับผม บ่มีครับผมลูกชิ้นปลา ได้แต่เมล่อนครับผม เมล่อนก๋วยจั๊บปีกไก่ครับผม